สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมา สกลนครอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมารีวิวคลื่นผีเสื้อนะครับผม คลื่นผีเสื้อดักนกกวักและอีลุ้มนะครับผม ตอนนี้วันที่ 17 นะครับ 17 พฤษภาคมปี 64 นะครับผม มาดูคลื่นผีเสื้ออีลุ้มก่อนนะครับผม ผีเสื้ออีลุ้มนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 5.2 ถึง 5.3 นิ้วนะครับผม เอ็นเบอร์ 80 นะครับ ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกนะครับ สาย PE แบบมีล็อกนะครับผม ค่ายเรามีดีที่ล็อกนะครับผม หลักเป็นหลักกาวไนท์นะครับ กาวไนท์กันสนิมนะครับ ยาวนะครับ 20 เซนนะครับ หรือ 8 นิ้วนะครับผม 20 เซนหรือ 8 นิ้วนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับผม ห่วงทองเหลืองเลข 8 นะครับ ก็มีอยู่ 2 โทนสีนะครับ วันนี้ได้ทำเสร็จวันนี้คือมันมีลายพรางทหารนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ลายใบไผ่แห้งเอ็นน้ำตาลก็มีนะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับผม คลื่นผีเสื้อดักนกอีลุ้มนะครับผม ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งก็คือผีเสื้อดักนกกวักนะครับผม ผีเสื้อดักนกกวักนะครับ ผีเสื้อดักนกกวักลายพรางทหารนะครับ ลายใบไผ่แห้งสีน้ำตาลก็มีนะครับผม นกกวักนี้นกกวักก็จะเป็น เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วนะครับผม ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกเหมือนกันนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองครับ ห่วงทองเหลืองเลข 8 นะครับ หลักนะครับ นกกวักนี่หลักจะยาว 6.5 นิ้วนะครับผม ยาว 6.5 นิ้วหรือ 17 เซนนะครับ 16-17 เซนประมาณนี้นะครับ จะสั้นกว่าอีลุ้มนะครับผม หลักจะสั้นกว่า แล้วก็บ่วงจะเล็กกว่านะครับ ของนกกวักจะเล็กกว่านะครับนี่เปรียบเทียบนะครับผม ดักนกกวักนะครับ คลื่นผีเสื้อดักกวักของทางค่ายเราจะเป็น 4 นิ้วนะครับผม เป็น 4 นิ้วนะครับ เป็น 4 นิ้วนะครับ ลด การวิ่งลอดบ่วงนะครับ 4 นิ้วนะครับ ถ้าอีลุ้มจะเป็น 5.2 ถึง 5.3 นิ้วนะครับของค่ายเรานะครับ หลักก็จะยาวกว่านะครับ เปรียบได้เลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าคลื่นอีลุ้มไปดักนกกวักได้ไหม ดักได้นะครับ แต่โอกาสมันจะลอดบ่วง จะไม่ 100% นะครับ จะโอกาสลอดบ่วงนะครับ แต่ดักได้เหมือนกันดักกวักได้เหมือนกันอีลุ้มนะครับ ถ้าเป็นนกกวักนะครับ ถามว่าดักอีลุ้มได้ไหม มันจะสั้นนะครับ หลักมันจะสั้น เพราะอีลุ้มมันจะขายาวนะครับ และวงมันจะเล็กกว่านิ้วอีลุ้มมันจะกว้างนะครับ นิ้วอีลุ้มมันจะกว้างนะครับ มันจะยาวนะครับ กลัวมันไม่เข้าเต็มเท้านะครับ มันจะโดน นิ้วโดนอะไร กลัวมันจะหลุดนะครับผม แต่ก็ไม่ผิดกติกานะ แต่ผมนี่ทางค่ายเราจะทำแยกนะครับนกกวักจะทำ4 นิ้วนะครับ นกกวักจะทำ4 นิ้วนะครับคืนผีเสื้อนะครับขนาด เส้นผ่าตรงกลางบ่วงนะครับ ถ้าเป็นอีลุ้มก็ 5.3 นิ้วนะครับผม ของมีพร้อมส่งนะครับไม่ต้องรอคิวนะครับแบบมีล็อกขานะครับผม ขึ้นหลักเดียวก็มีนะครับที่ทำไว้ก็จะ เราจะแพ็ครอลำโพงนะครับลำโพงยังไม่มานะครับลำโพงสั่งแล้วยังไม่มานะครับ ก็รอแพ็คเป็นพรุ่งนี้นะครับตัวนี้นะครับ มีเซ็ต นี่ครับมีลูกค้าท่านหนึ่งอยากเห็น15หลักนะครับแบบ15หลักนะครับนี่ครับคือ15หลักนะครับ เนี่ย15หลักนะครับ15หลักนะครับ15หลักใน350บาทนะครับรวมเก็บปลายทางนะครับผม15หลักนะครับค่ายเราจะ ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าค่ายอื่นๆหน่อยนะครับแต่เราจะเน้นเพราะเราเน้นคุณภาพนะครับ จ่ายแพงกว่าไม่เป็นไรนะครับขอให้มีคุณภาพครับผม นี่คือ15หลักนะครับตัวนี้เป็น20หลักนะครับผม20หลักนะครับตัวนี้20หลักแต่15หลักนี่คือถ้า เอา3ผืนนะครับ 1,000 บาทนะครับรวมเก็บปลายทางนะครับ ให้ทางเก็บ3อันไปเลยนะครับ เป็นชุดเป็นผืนเลยแต่ละผืนเลยนะครับผม นี่นะครับผม15หลักนะครับตอนนี้ขายดีมากนะครับ ส่งเรื่อยๆนะครับ15หลักนะครับ ถ้าเอา15หลักนะครับ3ผืนแต่เอาเป็นใส่ลังเก็บเดียวกันก็อีกราคาหนึ่งจะถูกลงนะครับผม แต่ตัวนี้มันจะเป็นลังแยกเลยนะครับลังแยกจะเป็น3ชุด 1,000 บาทรวมเก็บปลายทางนะครับผม ครับ อีลุ้ม20หลักก็เหมือนกันนะครับอีลุ้ม20หลักนะครับ ลุ้ม20หลักตัวนี้จะเป็น450 บาทนะครับผม เอาชุดเดียวรวมเก็บปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ450 บาทถ้าเอา3ชุดก็จะลดลงไปอีกนะครับผม ถ้าเอา3ชุด4ชุดก็ค่าส่งมันจะถูกมันจะค่าส่งมันจะคิดครั้งเดียวจะถูกนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม ว่าจะเอา2ผืน หรือเอา3ผืนเอา4ผืน5ผืน นะครับถ้าเอาเยอะเรามี ราคาส่งให้นะครับ เรามีราคาส่งให้ครับ ทางค่ายเราทำสดร้อน ส่งทุกวันนะครับผม ทำ ทุกวันส่งทุกวันนะครับไม่มี ค้างนะครับไม่มีรอคิวด้วยครับ <coughs> มีของพร้อมส่งวันนี้ก็จะมา รีวิวส่งของด้วยครับวันนี้วันจันทร์นะครับ ตามชมได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นผีเสื้ออีลุ้มนะครับตอนนี้ผีเสื้ออีลุ้มนะครับส่งของก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับ ทางค่ายเราสั่งจริงส่งจริงนะครับ ไม่ได้เอาของเก่ามารีวิวนะครับผม มีลูกค้า โทรมาเซลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ว่าท่านเอาของเก่ามารีวิวหรือเปล่า ไม่นะครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่ส่งเรื่อยๆนะครับ ส่งทุกวันนะครับผมตอนนี้ผีเสื้อนะครับ คุณจักรวุฒินะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมผีเสื้ออีลุ้มนะครับ ผม ตัวนี้จะเป็นนกเขานะครับ ผม คุณบุญส่งนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ตัวนี้ขึ้นแขนนะครับขึ้นแขวน70บ่วงนะครับ ผม จังหวัดหนองคายนะคุณชาญนะครับ ผม ตัวนี้ขึ้นแขนเหมือนกันนะครับขึ้นแขนน้องนกกวักนะครับ คุณสังเวียนจังหวัดนครนายกนะครับ ผมตัวนี้คืนนกเขานะครับ แล้วก็ ตะกั่วนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผม ตัวนี้ คุณเมาส์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับคืนแขนนะครับ กวักเละลุ้มนะครับ ตัวนี้ 4.5 นิ้วนะครับ อีกท่านหนึ่งก็เอากระเป๋าไก่แล้วก็ตอดไก่นะครับ คุณไพโรจน์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผม ตัวนี้ท่านนี้เอาอีลุ้มนะครับอีลุ้ม35 หลักนะครับ เราก็ผูกไป ให้เป็น2ผืนนะครับผืนหนึ่ง20ผืนหนึ่ง15นะครับ ผม จังหวัดนครสวรรค์นะครับ คุณวรัตน์นะครับ ตอนนี้เอาชุดพร้อมต่อนะครับ แต่จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับรอลำโพงนะครับเลยไม่รีวิวให้ดูนะครับ คุณวินโยนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ผมเหลือลำโพงนะ เหลือลำโพงกับเมมนะครับ ตัวนี้3ชุดพันนะครับอีลุ้มนะครับ นี่ก็ส่ง จังหวัดพิจิตรนะครับ คุณสุรศักดิ์นะครับอีลุ้ม15 หลัก3ผืน 1,000 บาทรวมเก็บปลายทางนะครับ ผม ท่านนี้ก็ตัวนี้4นิ้วนะครับ ขึ้นแขน4นิ้วนะครับ อยู่โคราชนะครับ อยู่โคราชคุณอาริยานะครับ ตัวนี้คุณเจษดา สารคามนะครับ ตัวนี้ก็นกกวัก4นิ้วนะครับ ผม ตัวนี้ชุดพร้อมต่อนะครับ2ชุดนะครับ คนนี้คุณสารวุฒินะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้ก็ชุดพร้อมต่อ อยู่สกลเรานี่เองนะครับ จังหวัดเดียวแต่คนละอำเภอนะครับ ชุดพร้อมต่อตัวนี้ครับ ตัวนี้นกเขา3ชุดนะครับ ตัวนี้น่ะ คุณอะไรคุณ อันนิชานะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ ผมอันนี้อีลุ้มนะครับ ท่านนี้เอาอีลุ้มนะครับ20กับ15แล้วก็เอา15กับ15นะครับในรางเก็บเดียวกันนะครับ จะถูกนะครับ จะถูกลงนะครับ ถ้าแยกรางเก็บก็จะเพิ่มราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ปราจีนบุรีนะครับ คุณสุนทร ตัวนี้ขึ้นผีเสื้อนะครับ คุณผีเสื้อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผม ขึ้นผีเสื้ออีลุ้มนะครับ ผม ฝากด้วยครับผม ขึ้นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาดักนกกวักอีลุ้มสนใจกี่บ่วงกี่หลักนะครับ ผม ถ้าไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ผม จะเอากี่หลักกี่บ่วงนะ เอาเยอะ ค่าส่งก็ทีเดียว มันจะถูกลงนะครับราคาส่งก็มีนะครับ ท่านไหนที่จะเอาไปฝากลูกฝากหลาน ฝากญาติพี่น้องนะครับ สั่งเยอะแล้วก็ มีราคาส่งให้นะครับผม ฝากแล้วครับผมครืนผีเสื้อดักนกอีลุ้มและนกกวักนะครับแบบมีล็อกขานะครับผม มีบริการเก็บปลายทางนะครับไม่ต้องโอนมานะครับผมรอจ่ายตังค์รับของที่บ้านเลยครับผม ฝากด้วยครับผมฝากกดติดตาม ฝากกด สับหัวตะไคร้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ